ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิง สวนมันของหนุ่มรถเข็นครับ ช่วงนี้บ่ได้ถ่ายงัวครับก็เลยพาพี่น้องเขามาเบิง สวนมันครับ แปลงนี้ปลูกไว้3 ไร่ครับ เป็นพันธุ์มันพวงเพชร สั่งมาจาก ขอนแก่นครับ เอามาลงอยู่เสนางครับ เสนางอำเภอเสนางคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ครับ ทดลองดินครับทดลองปลูกเบิง สั่งมาลำละเกือบ2 บาทครับ ลำหนึ่งก็อยู่ประมาณเมตรกว่าๆเมตร30ถึงเมตร50ครับ มาปลูกเบิงครับ เขาว่าหัวดีสิหัวดีบ่ อีกประมาณจัก8 เดือน จัง มาเบิงใหม่ครับนี่ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิง สวนมันครับสวนมัน งามบ่ครับ ตอนนี้อายุ ได้1 เดือนกับอีก6 มื้อ6 มื้อหรือ7 มื้อประมาณนี้แหละครับบ่เกินนี้ ปลูกวันที่6เดือนตุลา น่าจะได้เดือน6 มื้อหรือ7 มื้อแหละครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับลำต้น โป่งดีบ่ครับ หรือว่าเป็นจังไดติชมได้ครับ แปลงนี้ก็ห้องพื้น ปุ๋ยขี้ไก่ครับ ใส่ขี้ไก่แกบ100 กระสอบ ทั้งเบิดนี้มีอยู่3 ไร่ครับ ประมาณ3 ไร่บ่เกิน3 ไร่ครับ ใส่ขี้ไก่100 กระสอบ แล้วก็ ใส่ บูม99แช่ ลำมันแล้วก็มาพ่น มาฉีดพ่นครับฉีดได้สองรอบแล้วครับ ฉีดแต่ตอนอายุ15 มื้อกับตอนอายุ1 เดือน ก็ ฉีดมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว เทื่อที่สอง ถือว่าโอเคบ่ครับพี่น้อง แต่ตะกี้ก็ปลูกอยู่ครับปลูกอยู่นี่แต่ว่าบ่แม่นพันธุ์นี่ผมก็เลยเปิดใจรับพันธุ์ ใหม่มาใส่ลองเบิ่งแต่เก่าเป็นอีเหลืองหน่อยครับ อีเหลืองหน่อยก็ดีอยู่แต่ว่า ลำมันบ่มีครับช่วงนี้ก็เลยต้องซื้อ ลำนำเพิ่นก็เลยคิดว่า อยากได้หัวดกๆสั้นๆ เกิดเร็วๆเพื่ออนาคตจะเอาลงในป่ามันนำก็เลยได้ศึกษาเบิ่ง ผมก็ไปเห็นพวงเพชรนี่แหละครับ ตอบโจทย์ถูกใจ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเอามาปลูกแล้วหัวสิเป็นจั่งใด ก็ลองเบิ่งครับ วัดดวงเบิ่งมันสิคือเขาปลูกบ่ แต่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ใส่แค่ รองพื้นแล้วก็ ฉีดเป็นทางใบเอาครับ ปุ๋ยมันกระสอบละ1,000 กว่าบาทมันแพงโพดครับ ก็เลย ฉีดแต่ทางใบเอา ใส่บูม99ฉีดเอาครับ ลองเบิ่งครับ ฝากพี่น้องติดตามนำครับ นะครับป่ามัน ต่อไปนี้น่าจะ เซาเลี้ยงงัวแล้วครับ ขาดทุนอีกคือเก่าครับ มันบ่ลงตัว คิดว่าจะไปหาเช่าที่ปลูกมันพุ่นละครับบาดนี้ มันก็กำลังราคาดี เพราะว่าความเสี่ยงมันก็บ่หลายปานใดครับ เพราะว่า เราก็ดูแลแค่2-3เดือน แล้วก็ปล่อยถิ่มไว้ ปล่อยถิ่มไว้แล้วก็ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วก็ปล่อยถิ่มไว้ไปให้แนวใหม่ก็มีหลายอย่างครับ ขันงัวเราก็บ่ได้หนีไปไสก็เลย เป็นอย่างยากแน่ หญ้าบ่ถึงก็จ่อยครับ นี่ครับแถวนี้นี่3แถว4แถวนี่ ถ้ามันหัวดีผมว่าจะ ได้การอยู่ผมว่าเพราะว่ามันเกิดดีครับพี่น้องเกิดดี เกิด อาทิตย์หนึ่งก็เกิดเป็นใบแล้วครับ เพราะว่า ต้นมันนี่ตัดสดมาปลูกครับ เพิ่นตัดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมก็มาไว้บ้านประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ปลูกเลย นี่ครับแปลงทดลองพวงเพชร3ไร่ครับ หรือว่าอีแหล่นะครับ สีแหล่ๆเขาเจ้าเอิ้นกัน เกิดเบิดทุกต้นเลยครับ ว่าบางต้นบ่เกิดกะมันก็เกิดน้ำก้นก็หลายอยู่ครับ ผมก็ย่างไปบ่ได้เนาะก็เลยนั่งถ่ายจังซี่แหละครับ เดี๋ยวจะขุดเบิ่งหัวมันอยู่ครับ ว่ามันสิ มีหัวบ่ หัวมันสิซ้ำใด เดี๋ยวจะขุดเบิ่งอยู่ครับ หลังจากคลิปนี้แหละผมจะขุดเบิ่ง ให้ร้านขุดให้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวกลับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ตอนอายุ2เดือน3เดือน ว่ามันจะใหญ่ส่ำใด ผู้ใดมีสูตรดีๆเฮ็ดให้หัวมันดกๆใหญ่ๆ โดยสิบ่ลงทุนหลายก็ติดต่อมาครับ ผมจะลองทำตามลองเบิ่ง เพื่อ การเรียนรู้ ใหม่ๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม